ตอนนี้คือ
โอ้สวยหน่อยนะ
เทได้ยอดอะ เทเป็นก้อนน้อยไป
โอ้ยเดี๋ยว
ร้อยทับก่อนหลุดกิ่งเล็กกันกิ่งเดียวร้อยทับมันนะ1 ตารางเมตรต่อ1 กิโล ไล่ลงมา เบาๆแปลงกันเข้าไว้อัดมุม อัดที่ขอบ ปากกิ่งให้เม็ดก่อนหน้าผล เดี๋ยวมันก็ไหลลงล่างเอง ให้เปียกหนาเม็ดก่อนแต่จริงต้องให้ แต่กิ่งข้างล่างมากเดี๋ยว ไปที่
ฮะ
ลืมเอาออกกิ่งข้างล่างก่อนจริง
อ๋อกิ้งหน้านี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
มันต้องกดลูกกิ้งหนามให้เยอะ
หน้าเก่า
ๆ มันจะได้ไม่มีฟองอากาศเลย
อืม
พอแล้วทีนี้อัดครอบคางนะ อัดกับแปรงเรื่องนี้ก็ได้
โอเค
ลาดลายฟองให้น้ำลายฟองลาดให้มัน
ตัดไปอีกไงมันนั้นมันเด้งเหรอไม่
มา
ก็ไปได้น้ำลงไปตรงน้ำนี่
ผมเอกนี่อยู่
ไม่ต้องตัดเลยโยก็ชำนาญเลย
จับไปเลยอยู่ไหมเดี๋ยว เอกระดับตั้มคนเดียวเลยอ่ะ
เองทำ จุ่มน้ำมั่งจุ่มน้ำมั่ง
หนังตั้มอยู่ไหนดู
ถ้ามีน้ำมันดูดง่ายเลย
กูเจ็บเอว
ทีหลังเราลงไปก่อนเราไม่ต้อง ใส่เรซินนั่นมา น้ำมันเรียกฟองอากาศหลบกินน้ำลายข้างบนในถั่วมาก่อนเดินแล่หลบ ลายไปนี่ ลายลง ลายบนลงล่างให้หลบ ไม่หนามไร กดขึ้นบนกันไม่ต้องหยอกขึ้น ขึ้นบนลงล่าง เดินให้หลบไป
โอเคมา
มันน้ำไหลลงล่าง มันจะไหลฟองไปติดปลายนะ แต่ละเอียงอยู่วันนั้นไม่ได้ตัวใดอ่ะมันไม่หายนะ บนลงล่างช้าๆเล่ฟองอากาศกันเลยเห็นไหม
ไม่รู้จักเหล่าอ่ะ อยู่เป็น
ที่เป็นใยแก้วมันทำให้เป็นเปียกไอ้มัน ที่เป็นใยแก้วให้เปียกให้หมด จะได้แกะง่ายแต่เดียว ต้องมีขนอยู่ ใยแก้วขาวๆเอาน้ำมาใส่โต๊ะกันแม่ น้ำไม่ต้องเทให้หมดเดี๋ยวเราเปียกแล้วเรา ลงต่อได้เลย นั่นเปล่าเอาน้ำนี่ ไปที่ใยถ้าใยแข็งแม่
อ๋อพี่บอก
ใยขาวๆให้แข็งให้หมดให้เป็นขาวให้หมดนะ กดให้ดีกดให้ดีขอบขอบกดให้
โอ๊บเลยเพลงไม้ที่อ่ะ
ไม่ได้ไหมพออากาศเห็นออกไหม
เพลงอยู่ในป๋อง ไอ้ตัวนี้
พออากาศหมดหรือยังข้างบนไหลลงมาลางลางเลยพออากาศ เอาหนู ไม่ต้องแล้วเบา โอ้แล้วเบาแค่ใส่น้ำหรอกเอาไปใส่นู่นไป อาทิตย์โตนไป แค่เอาน้ำมัน ให้เยอะหรอก
แปลง
นี่มาเราแต่งให้รอบอ่ะ ลูกกิ้งไอ้แปลงนั้นเร็วๆทีนี้ ลูกกิ้งยังไม่ต้องลายนี่เลยลายครบไปแล้วทีนี้จบแล้วตรงนั้น ลายแค่3 ทีพ่อถึงลายครบลายพออากาศอีกครบ ลายนั่นคือลายออกนอกมันจะออกฟออากาศออกเอง ปิดนะ ลืม แต่ง รูปน้ำออกไหมมีเลยไหมนั่นในสิ้น
อย่างนี้
รูปน้ำครอบๆให้ชุ่มไปเลย รูปครอบๆให้ชุ่ม มันได้เข้าลึกหน่อยขอบๆกดแล้วก็ หนามตามลูกกิ้งลายฟ้องไปเลย เอามือไปคำ เอามืออ้อมมาเพื่อนเราทำ โอเคเอาลาดบนเลยทีเหลือ
อย่างนี้
ลาดบนนึงเอาใยซานลงกลาง
ไม่
โอเคสมไหม เดี๋ยว
เอาเลยนะ เอาเลย
มากินก่อนด้วยนะ
กินกัน กินกันอะไรกิน
ไม่ดีกิ้งโดหรอ กินไงมันหลายฟอง กินเงินกินเอาหนามต้องกิ้งโด รีบแอนแล้วกัน
เอาว่าเก นู่นกัน
ย้ำเลยนะอยู่ อย่างย้ำอยู่เลย
เลี้ยวแต่โอ้
ก็ไม่ย้ำกันเลย
เก่ง เก่งกันนี่
ก็ไม่ย้ำเลยแล้วก็ท่าข้างขวา มันเหลือเฮ้ยแม็ดไอ้โตนั้นโตมาอยู่ข้างนอกแล้ว
แป๊บเดียวนี่มันเลย
เอาเลย กินไงเรียบ เรซิน นูตามมาเลย เดี๋ยวเซ็ตเลยแต่เดี๋ยว7 นาทีละ กูให้เปลี่ยนสีก่อนนะเปลี่ยนสีใช่ไหม
เจมยังเล่าก่อน
บางบางบางก่อนไม่ต้องเลี้ยวมา หยายเละมากข้างนอก หยายล้นข้างนอกมากเอาเฉพาะเลือกข้างในพอ เอาตั้งให้ดีพร้อมๆกันลง
เฟซหรือว่า
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ ตั้งให้ดีให้เข้ากลาง ได้นิดหน่อยเอาลงมาเลย แต่งก่อนเดี๋ยวค่อยลงแปรง แต่งก่อนมันลื่นน้ำอยู่ไม่เป็นไร ตัดเบี้ยวไปหนัด ต้องกดอะไรไว้ก่อนทีหลัง ตอนนี้ ว่าต้องเผื่อนิดหน่อย ยังต้องเผื่อนิดหน่อย ไม่เป็นไร เอาเลย ใช้3อย่างอะไร
อะไรเซฟ
เอาขึ้นวนมาก่อนเลย
เฟซ
เอาขึ้นมากลางกลางก่อน
ด้วยเว้นอ่ะ
เอาเลนขึ้นวนมาก่อน
อยู่ที่เว้นเลยอยู่เซฟ
ลายฟองไล่ฟองไป อย่าซ้ำที่เดิมลายไปเรื่อยๆ ลายไปเรื่อยๆ ขึ้นลงขึ้นลงเหมือนทาสีนะง่ายๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นลงขึ้นลง
ไว้บอยเลยตอนนี้
อ๋ออัดได้นะไปไง
ทำไม่ครับวันเนี่ย นี่ไงครับผมทำเนี่ย เล่ในคลิปมันเนี่ย มึงพูดทำไมเลยเนี่ย แต่มันเสียเวลาดูหนู มันต้องมันอะไรที่ไล่หลอกให้มันน้าขึ้น กว่าน้าเซ็ตเนี่ยวางให้มันอีกคัดเซ็ตอย่า เวียนหน้า
ดึงมาได้อีกนิดนึงดึงอ่ะ ดึงเลยดูดิ ดึงลงล่างแล้ว
มันเผื่อเหมือนกัน นี่ นี่เลยเสือเลย
ไปตัดวะ
ใครตัดแล้วเบี้ยวยัง
ผมไม่เกี่ยวตัดกันสองคน
ตัดได้ครึ่งนึง
เดี๋ยวผมเองตัดเดียว
เดี๋ยวค่อยเอานู้ทับเลยมันจะกดลงมาอีกทีแล้วกดอันนี้ให้เรียบก่อน
เกี่ยวตัดสักทีเลยไม่เป็น
10 นาทีนะ ลายที่ขาวๆมันคือฟองอากาศของพี่ ลายข้างบนก่อนข้างล่างไม่ต้องลายเดี๋ยวน้ำมันลงมาเอง ทูวันนี้ ทูไว้ฟองอากาศหาย ถูกไหมตรงไหนหายหรือไม่หายที่ หายแล้วคือเป็นสีเม็ดแล้วไม่หายที่เป็นขาว อย่าซ้ำที่เดิมลายเป็นที่ครึ่ง ไปเรื่อยๆ โอเคไหม อ่ะทีนี้เล่นครอบ
ลายที่ข้อ
อันนั้นลงไหมตรงนั้น ถ้าเป็นเส้นเดียวไม่ค่อยลงอ่ะ ต้องหลากมาต้องคิดเลยให้มีเส้นนักเส้นนะ
ฮะ
กดมาได้ไหมนะ
ดึงไปเลยเหรอ
ดึงเลย
นั่นดึงวะดึงไปเลยเหรอ ดึงไปได้
ดึงลงล่าง
เออดึงไปเลย
เลย
ได้เลยดึงไป
พอพอพอ
เอา
อันนั้นแหละมันได้ครอบ
อีกเอาแกงั้นไอ้มันติดเนี่ย เอาครั้งนี้สักสันนะ ประตู
นั่นลอยลาว เอาดึงมาต้องคิดนะ รับมาคิด
ได้ไหมได้ ฉันมีหลักที่เหลือ ฮะ
ตัด
ได้
เอาไม่เหลือเลย
ได้ตัวนี้ได้ ได้เลย ตรงนี้ก็ได้
อันนู้นต้องเหลือเยอะอันเดียวถ้ามันเหลือเยอะดีเดี๋ยวเอาเล่นขอบไปอัดขอบเลย
งูเรื่องมาได้หน่อยเดียว
อัดขอบล่างนะ ขอบกับโต๊ะ เอาลูกกิ้งเหล็กเดี๋ยวอัดขอบกับโต๊ะ ลูกกิ้งเล็กอัดขอบกับโต๊ะเลย เอาหน้ามันกิ้งหยัดเข้าไป ครอบลงมาถึงกับกิ้งหยัดรอบ พ่อเลยพ่อเลยเดี๋ยวค่อย ลงง่ายๆนัวพอดีเดี๋ยวไม่ต้องลงมากแล้ว เอากดไปเลยกด แล้วพอลงพ่อเดี๋ยวก็กดขังกุดถ่ายกับยายแก้วล่ะ
ก่อนนะ เลซินนี้เองแต่เลย
กด
เอาเย็บ
ได้รอบก่อนกดได้รอบอย่างนี้หน้ามากดได้รอบก่อนกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวนู้นมาคอยลง
ที่นี่นะ
นี่
ที่เดียว
ผมกดแล้ว
ไม่ต้องลงเรซินหรอไงลงทับเลย เราไม่ต้องลงเรซินทับหน้าเดี๋ยวเราลงทับเลย
มันเป็นคือล็อกหลามั้ง เดี๋ยวต้องกลับ
มาอัดไอ้พอหันอ่ะไอ้พอมันสุดอ่ะพอการหน่อยที่สุดอ่ะก่อน
อันเตอร์
โอ้สวยว่ะ
โอ้ไม่ อันเตอร์เป็น
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวต้องกลับ
ครับอีกที มันไปของใจนู้นเหรอ
เอาทับเลยไม่ต้องลง เอาจำไว้ดี เอาแปรงตั้งไว้ที่ขอบงานน่ะ วิธีคือตั้งแปรงไว้ที่ขอบงานหลกกิ่งไงเหมือน ใครตัดเรา
โอเคเดี๋ยวดิ
ตานัวเอากดสี่มุมดูดิ
ด้านนู้นนะ ด้านนี้โอเคด้านนี้โอเค
กดสี่มุมให้ลงถึงกระจกอ่ะ
ได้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 
ได้
ลายเราตัดกลางไหมตัดกลางเลยไหม
พาไปนู้นหน่อยด้านนั้นอีกรู้สึกต่ำๆอยู่
ได้จนเลยพอดีปอก
สี่ด้านพอ
ได้ด้านนี้เหรอ
ครั้งเดียวพออ่ะ ตัดครั้งเดียวพอเดี๋ยวดึงมาน่ะ อ๋อสองครั้ง มันลงตัวแล้วเดี๋ยว ขึ้นไปเลยไหมตัดขึ้นไปเลย
ขึ้นมาเลยจ้ะขึ้นที่ยนต์นะ
มันกลวยอ่ะ
อ่า
พ่อ15 นาทีแล้ว
ไม่ได้
เทไปจากยอด ไม่ต้องผสมก่อนนะ เทจากยอด เอาลูกกิ้งเลย เอาลูกกิ้งแช่อยู่
กินเจเร่ง ตอนนี้ได้อยู่
เออนี่เร็วนะ
เร็วเลยงานแบบนี้
ที่เลยเสื้อข้างๆเอาไปแปลงลงวะ
ได้ไหม
ไม่ต้องท่วมนั่นแหละพ่อใช่ไหม
พอดีเลย ต้องดู
พี่เรซิ่งเดียว
เรียบซะเลยไม่ต้องจ่ายหรอกกิ้งนะ มันใหญ่นี่มันไม่ค่อยมีฟอง แต่เราทำมาเนี่ยมันดีอย่างทำทีเดียวน้ำข้างบนก็ลงไป ข้างล่างที่แหละวางมันนี่หยุดไหล
ขึ้นมา ที่เดียว
เอาทีนี้เก็บฟองอากาศด้วยลูกกิ้งเหล็กกับแปรง เอานูลงวะไอ้นูจิ้มไปก่อน เอาแปรงจิ้มไปก่อน ลูกกิ้งนั้น เอียงข้างนะมันไหลหลาวเอียงข้าง จิ้มไม่พอไม่ต้องดึงมา
เนี่ยจิ้มนะ
ไม่ต้องดึงใยมาหลาว ลากน้ำเข้าอันนี้ ลากใกล้ๆพอ ข้างบนมี ตำหนินิดนึง
ใช่เนี่ย
รอยตัดไม่ตัด
อืม
ตำหนินี่คือรอยตัดอ่ะ ใช่ไปนะ
ไม่เดี๋ยว ไอ้นี้ไม่ต้องนั้นเลยเดี๋ยวค่อยแซะเก็บ อีซีแล้วลงอันนู้น โอเคพอดีเลยใช่ไหมแชร์อะซิโตนก่อน
ต้องรู้
อะซิโตนพอไหมอะซิโตนพอ ลูกกิ้งเล็กอะไรเก็บฟองไปเลย จริงค่อยมันอยู่กับที่ก่อน โอเค18 นาทีว่านี้ สวยสวย